เนื้อหาแก่นหลักของเราในวันนี้เลยเนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของการที่ทำให้คุณสามารถหาท่าไม้ตายในการเทรดของตัวเองได้นะครับไอ้ท่าเทรดตรงนี้เนี่ยมันทำให้คุณมี win rate สูง และทำให้คุณเหมือนกับมีที่ยึดเหนี่ยวนะครับมีที่พึ่งในการเทรดได้แน่นอนนะครับเพราะว่ามันคือท่าไม้ตายเอาละเรารู้อยู่แล้วนะว่าคุณเนี่ยมีท่าเทรดกันเยอะนะครับมีแบบเรียนกันมาหลายท่า แต่ยังขาดสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นก็คือคุณต้องเชี่ยวชาญและชำนาญกับมันก่อนจนสามารถมองเห็นได้ว่า ไอเนี่ยมันแน่นอนมันไปแน่มันเป็นอย่างนั้นแน่นอนนะครับมันต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเดี๋ยวจะพาดูนะครับว่ามันฝึกฝนยังไงให้มันได้สิ่งนั้นโอเคเนาะและสิ่งนั้นนั่นแหละเราจะเรียกว่ามันคือท่าไม้ตายในการเทรดนะครับ เนื้อหาวันนี้บอกเลยว่ามีประโยชน์กับเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับและก็จะมีประโยชน์สูงสุดกับคนที่ได้ลงเรียนในคลาส Forex หนึ่งศูนย์สอง มาแล้ว หนึ่งศูนย์สอง กับ หนึ่งศูนย์สาม นะในวันนี้แหละมันทำให้คุณสามารถคัดเลือกได้แล้วว่าคุณจะเอาอะไรให้มันเป็นท่าไม้ตายของคุณนะครับและคำว่าท่าไม้ตายเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างมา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 ผมจะสอนหลักในการคิดท่าไม้ตายนะมันดีกับคุณมากๆนะใครที่ลงเรียนหนึ่งศูนย์สองไปแล้วตัวนี้ตั้งใจฟังเลยหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามนะครับโอเคคำถามที่สำคัญนะครับเวลาที่คุณจะฝึกฝนตัวเองในการ back test หรือทำอะไรต่างๆได้เนี่ยคุณต้องถามคำถามนี้กับตัวเองก่อนว่าคุณต้องการอะไรต้องการอะไรในการเทรด Forex การที่เราจะคิดท่าไม้ตายของเราได้เนี่ยมันต้องประกอบไปด้วย mindset พวกนี้ด้วยคุณต้องเคลียร์และตกผลึกกับตัวเองทั้งหมดก่อน ต้องการอะไรในการเทรด Forex ล่ะครับคอมเมนต์มาทุกคนคอมเมนต์มาหลายคนนะครับอาจจะบอกงี้ว่า ต้องการเงิน จริงไหมเดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าไอ้ไอ้ความคิดพวกนี้ครับมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมในการเทรดด้วยคุณเคยติดเรื่องนี้ไหมว่าทำไมเราเป็นคนที่เทรดมั่วทำไมเราถึงเป็นคนที่กดก่อน pattern จะมาทำไมเราถึงอยากเทรดทั้งวันเลยนะครับทั้งหมดตรงนี้มันมาจากการที่เรายังไม่ตกผลึกก่อนจริงๆว่าเราต้องการอะไร ถ้าคุณชัดเจนในเรื่องตรงนี้นะคุณจะคิดท่าไม้ตายออกและคุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่มีความสุขมากๆในชีวิตเลยจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับเป็นวัยเกษียณอันดับหนึ่งต้องการประสบความสำเร็จเทรดได้อย่างยั่งยืนชนะตลาดนะครับ เยี่ยม เชื่อว่าจุดประสงค์ของคุณทั้งหมดก็คือเพื่อชนะมัน เพื่อให้มันได้เงินถูกต้องไหมมาแกะตรงนี้นะแกะเรื่องการได้เงินกัน ถ้าเราจะได้เงินในการเทรดและแบบยั่งยืนชนะตลอดกาลคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำอ่ะมาดูนะต้องการเงินยั่งยืนด้วยอ่ะเรามานั่งคิดซิว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรจะต้องทำเทรดบ่อย ใช่หรือเปล่า อ่ะมาดูนะมาดูพฤติกรรมเทรดบ่อยใช่ไหม วันนี้ผมก็มานั่งคุยกับตัวเองเนาะว่าเราต้องการอะไร เนี่ยผมก็คุยกับตัวเองแล้วผมก็ตกผลึกได้แบบนี้เลยว่าเราต้องการชนะตลาดนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือ ถ้าจะชนะตลาดได้เนี่ยไม่ใช่การเทรดบ่อยครับ มันคือคุณภาพในการเทรด ใครคิดว่าจริงบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าจริง มันคือคุณภาพครับ และคำว่าคุณภาพในการเทรดคืออะไร win rate สูง ผมต้องให้อ่ะ แปดสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ win rate ต้องอยู่ในทรงนี้ win rate ต้องสูง และมีความคุ้มค่าครับ จริงเปล่าสองสิ่งนี้ถ้าเกิดจริงพิมพ์บอกหน่อยว่าจริง ถ้าคุณอยากจะชนะตลาดนะครับ คุณต้องออกแบบการเทรดแบบนี้มาให้ได้ win rate สูง และมีความคุ้มค่าในการเทรด นั่นหมายความว่าอัตราส่วนกำไรต่อขาดทุนมันต้องคุ้มนะครับ สองต่อหนึ่ง ขึ้นไปอย่างน้อยๆ หนึ่งต่อหนึ่ง ไม่ต่ำกว่านั้น โอเคปะดังนั้นถ้าเกิดคุณเข้าใจแล้วว่าจุดประสงค์ของคุณคือสิ่งนี้ การออกแบบการเทรด มันจะมุ่งมาที่จุดนี้มากขึ้น โอเคนะ เทรดน้อยแต่ win rate สูง อันเนี้ย อันนี้ดีมาก เคยเป็นไหมครับ เทรดบ่อย เทรดทุกวันแต่ win rate น้อย มันก็ขาดทุนจริงป่ะ การเทรดไม่มีคุณภาพไม่มีประโยชน์อะไรเลย ดังนั้นแล้วถามตัวเองว่าฉันควรเทรดบ่อย หรือควรจะเทรดให้มีคุณภาพมากกว่ากัน อ่ะ ลองตอบให้ได้ หรือบางคนก็บอกว่าฉันเนี่ยจะเทรดบ่อยด้วย และมีคุณภาพด้วย ก็ได้นะ มัน มัน มันได้ทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลย อ่ะ แต่วันนี้นะครับ เราก็เลือกแบบนี้ละ ส่วนตัวผมเนี่ยเราเทรดในหลักการของ chart pattern จริงปะนี่เราเทรดในเรื่อง chart pattern เนาะ ใครที่เรียน Forex หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม กันไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในเรื่องตรงนี้แหละ เป็นเรื่อง chart pattern เรื่อง เอ่อ เรื่องเทรดข่าวถูกต้องไหมอ่า โอเคล่ะ คุณจะสังเกตนะครับว่ามันก็มี pattern ที่ชนะได้ตลอด จริงเปล่า ถ้าใช่พิมพ์บอกหน่อยว่าใช่ มัน pattern มันเกิดมาแบบนี้ มันก็ชนะได้ตลอด ข่าวออกมาทรงนี้ มันก็ชนะตลอดเลย อ่า ผมสังเกตแล้วผมก็ไป back test back test อย่างบ่อยนะครับ เห็นรูปแบบตรงนี้เกิดขึ้น มีหลายครั้งนะครับที่เวลาที่ผมเอ่อจะเทรด และมันจะมีเสียงในหัวเข้ามาอย่างนี้ว่า เฮ้ย รู้สึกแบบว่าลังเลจังเลย เทรดตาม pattern เนี่ย ทำไม ทำไมมันลังเลนะ ทำไมมันดูไม่ค่อยมั่นใจ ทำไมเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้ ใครมีความรู้สึกแบบนี้บ้างว่า โอ้โห ดู pattern เนี่ยมันลังเลจัง เดี๋ยวผมมีวิธีการแก้ไขให้ รู้สึกลังเลไม่มั่นใจอ่ะ รู้สึกว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ เลย เดี๋ยวเรามีวิธีการแก้ให้นะครับ วิธีการแก้ที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกลังเล รู้สึกว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ ถ้าคุณรู้สึกว่ามัน ห้าสิบห้าสิบ นะ สิ่งนั้นมันแปลว่าคุณยังไม่ชัดเจน โอเคป่ะ คุณยังไม่ชัดเจน ดังนั้นหน้าที่ของเราคือทำให้ pattern นั้นชัดเจน พิมพ์คำนี้มาครับ จงทำให้ชัดเจนก่อน แล้วมันจะง่ายมากขึ้น ต้องชัดเจน เนี่ยการที่เราได้เรียนใช่ไหมมันจะมี pattern อ่า มี M มีอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่ไหมครับ บางทีมันกราฟมันเกิดขึ้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่สอนเนี่ย ใช่ป่ะ มัน มันไม่ได้เป็นอย่างที่สอน ทำไงดี กราฟไม่ได้เป็นไปตามที่สอนเลย คำตอบง่ายๆนะ คือไม่ต้องเทรดในสิ่งที่ไม่ได้สอน ในสิ่งที่คุณไม่ได้เรียน ให้คุณเทรดในสิ่งที่คุณเคยรู้และฝึกมา นั่นแหละจะชัดเจนที่สุด โอเคไหมครับ เทรดในสิ่งที่คุณรู้และเคยเรียนมา อันนั้นชัดเจนที่สุด อ่ะคำถามที่สำคัญนะครับ มาดูคำนี้ สิ่งที่เรารู้ versus สิ่งที่ไม่รู้ อะไรมากกว่ากัน อ่ะ ดูสิ สิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เราไม่รู้อะไรมากกว่ากัน ตอบได้ไหม แน่นอน ไอ้สิ่งที่มันไม่รู้เนี่ย โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลเลย เวลาที่คุณเปิดกราฟอ่ะ ลองดู อ่ะ เราจะเปิดกราฟแทรกไปด้วยนะครับ เวลาที่เราเปิดกราฟ คุณจะเห็นว่า เฮ้ย มันบางทีมันก็มีสิ่งที่เราไม่รู้เต็มไปหมด ใช่ป่ะ ถ้าคุณอยู่ในโซนที่คุณไม่รู้ ทำไงอ่ะ ก็คือไม่ต้องเทรดไง เข้าใจป่ะ อยู่ในโซนที่ไม่รู้ ไม่ต้องเทรดครับ เพราะถ้าเกิดคุณเทรดในโซนที่คุณไม่รู้ นั่นคือการเดา นั่นคือการ ห้าสิบห้าสิบ กับมัน แต่ถ้าเกิดคุณเทรดอยู่ในโซนที่คุณรู้ว่ามันคืออะไร นั่นคือทำให้คุณมีโอกาสที่จะชนะมากขึ้น จริงไหม ถ้าเกิดจริงพิมพ์บอกได้ว่าจริง ดังนั้นมีสตินะครับ ทันตัวเอง เทรดในสิ่งที่รู้เท่านั้น อะไรที่ไม่รู้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน กราฟยากกราฟอะไรปล่อยมันนะครับ ให้คุณพูดกับตัวเองอย่างนี้ว่าเราเทรดแค่ในแผนของตัวเองอะโอเคป่ะ บางทีคุณอาจจะเห็นกราฟมันพุ่งไปแล้ว แต่คุณไม่ได้ออเดอร์อะไรเลย ให้คุณพูดกับตัวเองว่านั่นไม่ มันไม่ใช่แผนของคุณ โอเคไหม มันไม่ใช่เกมของคุณ เราเป็นผู้ชนะ แต่เราจะชนะในเกมของเรา โอเคนะ ชนะในเกมของเราครับ เออ จงชนะในเกมของเรา สิ่งที่เรา สิ่งที่มันไม่รู้ว่ามันเยอะ แต่สิ่งที่เรารู้มันก็มีถูกต้องป่ะ ดังนั้นรอให้มันเป็นตามที่เรารู้ดิ ทุกอย่างมันจะกำไร โอเคไหมครับ และเหล่านี้แหละมันคือหลักคิดที่ผมคิดท่าไม้ตายขึ้นมาในการเทรด อ่า ใครเรียน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม นะ เดี๋ยวไป back test นะครับ ไป back test หนักๆ ผมคิดท่าไม้ตายมาเลยว่า จุดประสงค์ที่สำคัญคือผมถามกับตัวเองว่า แล้วเรารู้อะไร อ่ะ เรารู้อะไรบ้าง โดยมีเงื่อนไขนี้ครับว่า อะไรเนาะที่เราเห็นแล้วมันจะทำให้เรามองแล้วฟันธงได้ คำถามนี้คุณต้องไปถามตัวเองทุกครั้งที่คุณจะ back test นะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันเห็นแล้วฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากราฟมันจะไปต่อ คำถามนี้ครับ พิมพ์มาพิมพ์มา นี่คือเวลาที่คุณจะไปฝึก back test เนี่ย คุณต้องถามคำถามนี้กับตัวเอง อันนี้เหมาะกับคนที่สามารถทำเลเวลสามจบไปแล้วนะ อันนี้คือในอีก step ถัดไป คือ step ของการคิดค้นท่าของการออกแบบระบบเทรดนะครับ คุณต้องถามแบบนี้ว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามองเห็นและฟันธงได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ากราฟจะไปต่อแน่นอน นี่ให้คุณไปหาสิ่งนี้ ให้ไป back test และไปหาสิ่งนี้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่องค์ประกอบเป็นแบบนี้ ชัดเจน เคลียร์ป่ะ แต่ผมก็ไป backtest นะครับ บอกเลยว่าเจอหลายท่ามาก ไอ้คำว่าฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมพูดเลยนะว่า ทุกท่าที่คุณเรียนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าไปต่อ ท่า retest ท่ากลับตัว ทุกอย่างมันมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด เฮ้ย ผม ผมมองเห็นสิ่งนี้นะว่าทุกอย่างมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หมด แต่เพียงแค่เราอะยังไม่เคยฝึกสังเกตกับมันจริงๆว่ามันต้องทำแบบไหนหรอถึงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเปล่า ผมได้ไปสังเกตนะครับ แล้วผมเห็นท่าเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คุณดูนะ ท่าใดที่คุณฝึกจนชำนาญ มองเห็นปั๊บแล้วรู้เลยมีความชัดเจน ท่านั้นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคว่าท่านั้นคือท่าไม้ตายของคุณ สรุปคำว่าท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายก็คือสิ่งที่คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับมัน เราไม่ใช่ว่าเรารู้เยอะเนาะ รู้ไปหมด แต่เวลาเอามาใช้จริงหน้างาน มันเกิดอาการลังเล เกิดอาการแบบลังเลไม่มั่นใจ เอ๊ะ มันจะเป็นอันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนั้นก็ได้ โอเคปะ คุณชัดเจนไปเลย ทำยังไงให้คุณชัดเจนว่ากราฟจะไปแน่ นี่แหละ ไป backtest เห็นไหม retest ทุกแบบ win rate เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ ไปฝึกฝน เคลียร์นะครับ ถ้าเราฝึกท่าไม้ตายจนเรารู้ว่าแบบนี้มันฟันธง มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันขึ้น คุณก็สามารถเล่นทบทวีได้ เคลียร์ป่ะ คุณสามารถเล่นทบทวีได้นะ อ่ะ มาดู concept นะครับ ถ้าคุณได้ท่าไม้ตายว่าจะไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้น รอแต่แบบเนี้ย ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันไปต่อ โอ้โห ชีวิตเปลี่ยนนะครับ คุณเข้าใจคำว่าถ้า win rate เข้าใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะ นั่นหมายความว่าคุณเล่นไม่แพ้จริงป่ะ ถ้าคุณเล่นไม่แพ้สิ่งที่คุณสามารถทำนะครับ มันคือการทบทวีและ all in กับมันได้ บอกเลยอะว่า pattern ที่ผมสอนไปมันดีหมด มันอยู่ที่ว่าคุณจะโฟกัสอะไรให้มันเห็นผล อยากเล่น retest อยากเล่นอะไร มัน มันได้หมดเลย ไปฝึกนะ มันสามารถทำได้หมด อ่า ยกตัวอย่างเช่น หนึ่งเดือนคุณเจอสี่ครั้งแล้วกัน เนี่ย รอ รอแต่แบบเนี้ย หนึ่งเดือนเจอสี่ครั้ง แต่มันเป็นสี่ครั้งที่คุณชนะหมดเลย อย่างนี้ work ไหม มันอาจจะไม่เจอบ่อยเนาะ เพราะว่ามันต้องรอ form pattern รอฟอร์มตัว ใช่ไหมครับ อาจจะไม่เจอบ่อย แต่รู้ว่าเล่นอย่างเงี้ยแล้วชนะ work กว่าไหม ดีกว่าเราไปแบบพยายามเกินไป เคยเห็นว่าพยายามเกินไปเจอกราฟมันหลอกไปหลอกมาไงโอ้โห รู้สึก รู้สึกเสีย self เอาแต่ท่าไม้ตาย แล้ว all in ชีวิตเปลี่ยนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าความคุ้มค่าของมันเนี่ย อาร์ อาร์ อยู่ในระดับ สองต่อหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวดูนะ อ่า นั่นหมายความว่าเราเล่นแพ้ร้อยเหรียญ แต่เราจะได้ สองร้อย ใช่ป่ะ เวลาเราได้ อ่ะ ผม ผมมองงี้ว่าทุกคนที่มาฟังนะ คุณน่าจะเข้าใจคำว่า อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่ง เนาะ เออ นี่คือท่าไม้ตายที่ชอบนะครับ เล่นท่าเดียวทั้งปี ใช่ แต่เนี่ยใครที่เรียน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม ไปแล้ว เราสอนหลายท่าจริงป่ะ คุณไปเลือกแล้วกัน ผมขอแค่สักสามท่าที่คุณเห็นแล้วคุณฟันธงได้ว่ามันใช่ มันใช่ มันใช่ <laughs> นั่นแหละ เออ แค่ สามสี่ ท่า คุณเป็นเซียนในแค่นั้นพอ นะครับ ที่เหลือกำไรมาก อ่ะ มาดูกันนะ สมมุติเราเล่นรอบละพันดอล หนึ่ง สอง สาม สี่ ผมจะเล่นรอบละพันดอลนะครับ กำไรมันจะได้เนี่ย ได้ สองพัน ใช่ไหม รอบแรก อ่ะ บวกแล้วจะมี สามพัน ต่อไปครับ อ๋อ มัน all in ได้อะ เพราะว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เข้าใจปะ รอแต่ท่าเนี้ย เรา เราฝึกฝน เรารับคม แล้วเรารอแต่ท่าเนี้ยจริงๆ โดยที่ไม่ bias อ่ะ จาก สามพัน นะครับ กำไรที่ได้มันจะเป็น หกพัน คุณจะมี เก้าพัน แล้ว เก้าพัน บวก หมื่นแปด สองหมื่นเจ็ด แม่งสามทีคุณได้ล้านหนึ่งอะ บ้าบอปะ เอาไหม เทรดสามที คุณจะเป็นเทรดเดอร์ที่มาพูดแบบนี้นะครับ ว่า โอ้ วันนี้เดือนนี้ผมเทรดแค่สามครั้ง ผมใช้แค่ทุนพันดอลแต่ผมได้มาแล้ว สามหมื่น ดอลครับ นี่ เอางี้ไหม เอางี้ไหม เอ้ย ผมเชื่อว่าใครที่เรียน หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม กับผมไป คุณทำได้ แค่โฟกัส ทำแค่เนี้ยบอกเลย ชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ คุณรู้ป่าวว่าเกมการเทรดอ่ะ เขาพยายาม พยายามทำให้เราเทรดบ่อยเว้ย และยิ่งพยายามทำให้เราเทรดบ่อยใช่ป่ะ คนเรามันเสพติดการเทรดได้ พอเสพติดการเทรดทุกอย่างมันจะ bias ไปหมด ใจเรามันอยากชนะด้วย อยากชนะ อยากอะไรเงี้ย ทั้งที่ pattern มันไม่ได้แล้ว ก็ไม่ยอม cut มันก็สู้สู้สู้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้คนไม่ชนะกันสักทีหนึ่ง ต่อให้มีระบบเทรดดี แต่ไม่สามารถทำตามระบบได้ เพราะเอาตัวไปติดกับกราฟมากเกินไปครับ คุณเจอจิตวิทยาของกราฟ คุณเจออารมณ์ของกราฟเข้าไป ใช่ป่ะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะชนะมันได้จริงๆ แต่ถ้าเกิดเราวางแผนแบบนี้ เล่นท่าไม้ตายแล้ว all in ถ้าคุณเล่นแบบน้อยๆนะเนี่ย มัน มันแค่ สองสาม ครั้ง มันจบ แล้วมันเป็นชัยชนะที่ผม ผมมองว่ามันยั่งยืนด้วย ถาวรด้วย แบบนี้ตอบโจทย์ไหมครับ กับสิ่งที่ผมถามมาว่าเราต้องการอะไรกันแน่ ตอบโจทย์ไหม ถ้าเกิดตอบโจทย์พิมพ์บอกหน่อยว่าตอบโจทย์ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะครับ อยากเทรดชนะเชื่อผม ชนะกัน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย